When you want somebody gone and you don't want to wait too long, call the immediate murder professionals. Hand grenade or
ในรอบนี้นะครับเรามาทำความรู้จักและต้นกำเนิดของบริษัทนรกที่ทำการบริการกำจัดเป้าหมายที่อยู่บนโลก หรือจัดการงานต่างๆที่เขานั้นยังค้างคาและยังไม่ได้ทำอยู่บนโลก ซึ่งบริษัทนี้ก็มีนามว่า I.M.P เพราะนี่คือ Character Story ตอนพิเศษ ฉลองวันคริสต์มาส Immediate Murder Professionals หรือเรียกย่อว่า I.M.P เป็นบริษัทลอบสังหารที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้นอยู่ในนรก โดยที่ผู้ก่อตั้งและเป็น CEO ของบริษัทนี้ก็มีชื่อว่า Beast ซึ่งมาออกเสียงตัว O และนอกจาก CEO Beast แล้วเขาก็ยังมีพนักงานอยู่อีก 3 คนนั่นก็คือคนที่ 1 อย่าง Imp ที่มีชื่อว่า moxxie Imp ที่มีชื่อว่า millie และ Hellhound ที่มีชื่อว่า loona โดยที่บริษัทนี้นั้นคือบริษัทการบริการพิเศษให้กำจัดเป้าหมายที่อยู่บนโลก และเพื่อจัดการงานที่ค้างคาอยู่ให้กับชาวนรก โดยที่ในตอนแรกนั้นบริษัท I.M.P เขาจะใช้หนังสือหรือกิมมัวของเจ้าชายที่มีชื่อว่าเจ้าชาย stolas ซึ่งเป็นเจ้าชายของตระกูลโกเอเทีย โดยที่หนังสือหรือตำรานี้นั้นจะสามารถเปิดประตูมิติให้พวกเขานั้นไปทำงานที่บนโลกได้ แต่ในภายหลังพวกเขาก็ได้เปลี่ยนไปใช้เป็นแอสโมเดียนคริสตัลแทน ซึ่งเจ้าคริสตัลนี้ก็สามารถเปิดประตูมิติไปไหนก็ได้เช่นกัน ต่อมาเรามาดูจุดกำเนิดของบริษัทนี้กันบิสเขาได้ทำการเริ่มธุรกิจลอบสังหารอิสระ ซึ่งจะมีชื่อว่าบริษัท I.M.P ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ในช่วงนั้นเขาก็ยังไม่มีพนักงานหรือตำราหนังสือที่จะไปยังบนโลก บิสจึงทำการรับจ้างฆ่าคนในนรกแทน ซึ่งในเวลาต่อมานั้นบิสเขาก็ได้ถูกขังคุกอยู่ในกรีกริงจนกระทั่งเขาไปเจอเพื่อนร่วมห้องขังที่มีชื่อว่า moxxie ซึ่งภายหลังพวกเขานั้นก็สามารถหาวิธีหลบหนีออกจากคุกได้ และบิสก็ได้ทำการเชิญ moxxie มาเข้าบริษัท ซึ่งในเวลาต่อมานั้นบิสเขาก็ได้ทำการรับเลี้ยงลูกบุญธรรมอย่าง loona และให้เธอนั้นกลายเป็นพนักงานต้อนรับในบริษัทไปด้วย ต่อมาในเวลาไล่เลี่ยกันนั้นบิสเขาก็ได้ทำการเชิญผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่า millie ให้เข้ากลุ่มเข้ามาด้วย และในตอนนั้นกลุ่มบริษัท I.M.P ก็มีพนักงานและพนักงานต้อนรับพร้อมเรียบร้อยแล้ว แต่เขาก็ยังขาดบางสิ่งอยู่นั่นก็คือหนังสือตำราที่จะพาเขานั้นไปยังบนโลก และบิสเขาก็ไม่รอช้าเขาได้ทำการบุกเข้าไปยังคฤหาสน์ของ stolas และทำการขโมยหนังสือตำรามา แต่บิสเขาก็ได้ถูกจับได้ แต่บิสนั้นเขาก็หาวิธีการเอาตัวรอดออกมาได้โดยการล่อลวง stolas และในตอนเช้าเขาก็สามารถขโมยหนังสือออกมาได้ ภารกิจแรก Mission Complete และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วบิสเขาก็เช่าพื้นที่สำหรับเป็นสำนักงานใหญ่ และตั้งแต่วันนั้นบริษัท I.M.P ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาอย่างเป็นทางการในฐานะบริษัทนักฆ่ามืออาชีพที่จะฆ่าผู้คนบนโลก ต่อมาเรามาดูกันดีกว่าว่าในซีรีส์ Helluva Boss นั้นบริษัท I.M.P เขาทำการรับจ้างหรือรับภารกิจอะไรกันบ้างมาแล้ว ภารกิจที่ 1 อย่างภารกิจปราบคนที่มาเห็นศพ โดยที่ภารกิจนี้นั้นจะอยู่ในโฆษณาในตอน pilot โดยที่คนจ้างนั้นจะคือคนบาปที่มาจาก Ohio โดยที่ Ohio Man คนนี้นั้นได้ทำการจ้างบริษัท I.M.P ให้ไปฆ่าคนที่เห็นเขากำลังฝังศพอยู่ ต่อมาภารกิจที่ 2 อย่างภารกิจลอบสังหารผู้สมัครทางการเมือง โดยที่ภารกิจนี้นั้น stolas เป็นคนว่าจ้าง ภารกิจที่ 3 จะมีลูกค้าคนหนึ่งนั้นที่ไม่ได้บอกชื่อไว้ให้จ้าง I.M.P ไปฆ่าเด็กคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอ็ดดี้ ในตอน Murder Family ภารกิจที่ 4 ฆ่าล้างครอบครัว โดยภารกิจนี้นั้นได้ทำการว่าจ้างมาจากมิสซิสเมเบอรี่ โดยที่เธอนั้นได้ทำการว่าจ้างให้ไปฆ่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำลายชีวิตเธอ ซึ่งในภารกิจนี้นั้นกลุ่ม I.M.P ก็เกือบเอาตัวเองไม่รอดแต่ก็สามารถทำสำเร็จมาได้ ในตอนลูลูแลนด์ภารกิจที่ 5 ปกป้องเจ้าชายและลูกสาวของเขา โดยภารกิจในรอบนี้นั้น stolas ได้ทำการจ้างกลุ่ม I.M.P ให้มาเป็นบริการให้ระหว่างที่เขานั้นกำลังเดินเล่นอยู่ในลูลูแลนด์กับลูกสาวของเขาออกเทเวีย ซึ่งในภารกิจนี้นั้นถึงแม้จะมีทรัพย์สินเสียหายไปบ้าง แต่พวกเขาก็สามารถทำสำเร็จได้อย่างด้วยดี ต่อมาในตอนเชอรับ ภารกิจที่ 6กำจัดไอ้แก่ขี้งก โดยในภารกิจนี้นั้นได้ทำการว่าจ้างมาจากคนบาปที่ชื่อว่ารูปตี้กูปตี้ โดยที่เขานั้นได้ทำการว่าจ้างให้แม่ฆ่าเพื่อนสนิทของเขาหรือหุ้นส่วนของเขาอย่างรายลิปตัน ซึ่งในตอนแรกนั้นภารกิจนี้ดูเหมือนว่าจะง่ายอย่างมาก เพราะรายลิปตันเขาก็พยายามจะฆ่าตัวเองอยู่แล้ว จนกระทั่งกลุ่มของเชอรับนางฟ้าตัวน้อยนั้นเข้ามาห้ามเอาไว้ มันจึงทำให้ภารกิจนี้นั้นยุ่งยากเล็กน้อย แต่พวกเขาก็สามารถทำสำเร็จ ในตอน Two Seeker ในระหว่างที่บริษัท I.M.P นั้นได้ทำการลอบฆ่าบางคนได้สำเร็จ และระหว่างที่กำลังกลับนรกนั้น พวกเขาก็ได้ถูกจับไป โดยที่คนที่ถูกจับไปนั่นก็คือบิสและ moxxie มันจึงกลายเป็นภารกิจที่ 7 ซึ่งภารกิจนี้ก็ขอตั้งชื่อว่าช่วยสามีและเจ้านายออกมา โดยที่ภารกิจนี้นั้นก็จะมี millie และน้อง loona ซึ่งพวกเขานั้นก็สามารถทำสำเร็จ แต่ในตอนจบนั้น stolas ก็ได้เข้ามาช่วยพวกเขาไว้ ในตอนออซซี่ภารกิจที่ 8 ภารกิจต้นไม้ล้ม ในตอนนี้นั้น I.M.P ก็ได้ไปฆ่าคนตัดไม้มา ในตอน Seeing Star ภารกิจที่ 9 ตามหาลูกสาวของเจ้าชายขี้เหงา ซึ่งในภารกิจนี้นั้นออกเทเวียเธอได้ทำการขโมยตำราเวทมนต์ของกลุ่ม I.M.P ไป มันจึงทำให้กลุ่ม I.M.P นั้นต้องตามหาตัวออกเทเวียและเอาหนังสือกลับมาให้ได้ ในตอน Accent and U ภารกิจที่ 10 พ่อครับ ผมไม่อยากแต่งผัว โดยที่ภารกิจนี้นั้นกลุ่ม I.M.P ก็ได้ถูกนำตัวไปยังกีกริงเพื่อเจอเจ้าพ่อแห่งกีกริงที่มีชื่อว่าคิมสัน ซึ่งคิมสันนั้นก็คือพ่อของ moxxie และเขาก็ได้ทำการให้ moxxie นั้นแต่งงานกับคนในมาเฟียอีกคนหนึ่ง มันจึงทำให้เมรี่และบิสนั้นต้องหาวิธีทางให้ moxxie นั้นออกมาจากงานแต่งให้ได้ ในตอน Unhappy Camper ภารกิจที่ 11 ฆาตกรรมปริศนาในแคมปิ้งฤดูร้อน โดยที่ภารกิจนี้นั้นได้ถูกว่าจ้างมาจากคนดูแลแคมปิ้ง ซึ่งเขาก็ไม่รู้เช่นกันว่าใครเป็นคนฆ่าเขา มันจึงทำให้กลุ่ม I.M.P นั้นต้องทำการสืบค้นคดีแทน และในภารกิจนี้นั้น moxxie เขาจะเป็นตัวเอก และก็เป็นตัวโดนเช่นกัน แต่ในสุดท้ายภารกิจนี้ก็สำเร็จด้วยดี ในตอน The Full Moon นั้น stolas เขาได้ทำการขอหนังสือตำราเวทมนต์ของเขาคืน และเขาก็ได้มอบแอสโมเดียนคริสตัลให้กับบิสแทน เพื่อที่จะให้กลุ่ม I.M.P นั้นสามารถทำงานบนโลกได้ตามปกติ แต่มีของแถมนั่นก็คือ Asmodian Crystal นั้นก็คือของถูกกฎหมาย ซึ่งจะถูกอนุมัติโดย Asmodeus ซึ่งก็หมายความว่าในตอนนี้นั้นบริษัทก็ถูกกฎหมายตามเช่นกัน แต่ข้อเสียคือบิสนั้นก็ไม่สามารถมาคุยกับ stolas ได้อีกต่อไปแล้ว ในตอนสั้น Helluva Boss ตอนที่ 2 ซึ่งภารกิจก็จะมีชื่อว่าแอนตาร์กติกาซึ่งจะเป็นภารกิจที่ 12 โดยที่ภารกิจนี้นั้นกลุ่ม I.M.P ก็ได้ไปยังแดนแอนตาร์กติกา ซึ่งลูกค้าที่ว่าจ้างพวกเขานั้นก็ได้บอกว่าได้มีสัตว์ร้ายบางอย่างพุ่งโจมตีพวกเขาในห้องแลบ ซึ่งในตอนแรกนั้นกลุ่มของบิสก็นึกว่าเป็นเพียงแค่แมวน้ำจนกระทั่งได้มีฝูงแพนกวินเข้ามาโจมตี ซึ่งโชคอย่างดีที่พวกเขานั้นก็สามารถรอดออกมาได้ และสามารถปราบเจ้าแพนกวินพวกนั้นไปได้ ใน Helluva Boss ตอนสั้นตอนที่ 3 ภารกิจจะมีชื่อว่า VR Boo Boo ซึ่งจะเป็นภารกิจที่ 13 ซึ่งในภารกิจรอบนี้นั้นบิสเขาจะไปโซโล่คนเดียว โดยที่เป้าหมายนั่นก็คือ ผู้หญิงที่มีชื่อว่าเอเบอรินลิงเกิลซึ่งในรอบแรกนั้นบิสก็คิดว่าภารกิจนี้นั้นง่ายอย่างมากจนกระทั่งบิสได้รู้ว่าเจ้าผู้หญิงคนนี้นั้นเป็นคนที่คลั่งปีศาจ แต่บิสนั้นเขาก็สามารถทำภารกิจได้สำเร็จ ต่อมาในตอนสั้นตอนที่ 4 ซึ่งในตอนนี้ภารกิจจะชื่อว่าชูบาคาราบ้าซึ่งจะเป็นภารกิจที่ 14 โดยในรอบนี้กลุ่ม I.M.P ต้องมาฆ่าคนที่มีชื่อว่าจูราโดวูลัสคัต และเช่นเคยถึงแม้จะมีปัญหาติดขัดนิดหน่อย แต่พวกเขาก็สามารถทำภารกิจได้สำเร็จ ในตอนโกดเกอร์ภารกิจที่ 15 บริษัทตอกผีไม่จำกัด โดยที่ภารกิจนี้นั้นผู้ว่าจ้างได้บอกว่าเธอนั้นได้ถูกผีฆ่ามาและมาอยู่ในนรก มันจึงทำให้บิสสนใจในเรื่องนี้อย่างมาก บิสกับ millie พวกเขาจึงได้ไปที่โรงแรมหนึ่งดาว ซึ่งสุดท้ายแล้วคนที่ฆ่าผู้ว่าจ้างนั้นก็ไม่ใช่ผี แต่เป็นปีศาจในนรกอีกตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าโรแลนโด ซึ่งในภารกิจนี้นั้นพวกเขาก็สามารถทำสำเร็จปราบโรแลนโดไปได้ ในตอน Mastermind สืบเนื่องจากในตอน Ghost Fucker นั้นบิสเขาเอาเงินบริษัทไปซื้อของแบบสุรุ่ยสุร่ายมันจึงทำให้บริษัทแทบจะล้มละลาย แต่ในขณะที่พวกเขานั้นกำลังหาวิธีฟื้นฟูบริษัทอยู่นั้นก็ได้มีปีศาจบุกเข้าโจมตี โดยที่ปีศาจพวกนี้นั้นได้ทำการมาจับกลุ่ม I.M.P เพื่อไปพิพากษาคดี ซึ่งสุดท้ายแล้ว stolas เขาก็ได้ทำการรับผิดทุกอย่างแทนกลุ่ม I.M.P มาทำให้กลุ่ม I.M.P นั้นยังสามารถเปิดบริษัทต่อไปได้ และในตอนซินมัสนั้นพวกเขาก็ได้พนักงานต้อนรับคนใหม่ ซึ่งคนนั้นก็คือ stolas นั่นเอง และนั่นก็เป็นภารกิจทั้งหมดของกลุ่ม I.M.P ที่มีอยู่ในซีรีส์ ซึ่งนับดูแล้วก็ยังมีอยู่ 15 ภารกิจ แต่มันก็ยังอาจจะยังมีภารกิจอื่นๆที่ยังไม่ได้เล่าในซีรีส์อีก ต่อมาเรามาดูเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับบริษัท I.M.P กันบ้างดีกว่า บริษัท Immediate Murder Professional หรือเรียกย่อๆว่า I.M.P ซึ่งคำว่า I.M.P นี้ก็ยังสามารถอ่านออกได้อีกคำหนึ่งว่า Imp ซึ่ง Imp นั่นก็คือเผ่าพันธุ์ปีศาจในนรก ซึ่งบิส millie และ moxxie นั้นก็เป็น Imp เช่นกัน บริษัท I.M.P นั้นพวกเขาจะมีรถประจำบริษัทอยู่ ซึ่งจะเป็นรถตู้สีดำรุ่น GMC Vandura Chevrolet ปี 1992 ในตอน Seeing Star นั้นเราจะได้เห็นเบอร์โทรศัพท์ของบริษัท I.M.P อีกด้วย ซึ่งในเบอร์ก็จะมีตัวเลขว่า 666 084 32190 ใครอยากลองโทรก็โทรนะครับ เผื่อจะได้เจอน้อง loona รับสาย ส่วนรหัสตู้เซฟของบริษัท I.M.P นั้นบิสเขาจะตั้งว่า 1234 ในช่วงที่บิสนั้นโทรคุยโทรศัพท์กับคิมสัน เขาเคยพูดไว้ว่าเมื่อก่อนนั้นเขาเคยรับจ้างฆ่าคนในนรกอยู่ แต่ในปัจจุบันนี้ก็ได้เลิกไปแล้ว ตามที่ moxxie ได้พูดในตอน Unhappy Camper ตามปกติแล้วบริษัท I.M.P จะไม่ทำการสืบคดีฆาตกรรมของลูกค้า ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่นั้นรู้ว่าใครเป็นคนฆ่าพวกเขา ในตอน Ghost Fucker นั้นเป็นครั้งแรกที่บริษัท I.M.P ได้ถูกลูกค้าว่าจ้างให้ไปฆ่าผี ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ใช่ผีอยู่ดี และนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมสามารถหามาได้เกี่ยวกับบริษัท I.M.P แห่งนี้ ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดเป็นใดผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วย ก่อนจากกันไปถ้าชอบคลิปวันนี้ก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาด Character Story ในอนาคต สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ Yeah.
Cruel, cruel world, must I go on? Cruel, cruel world, I'm moving on. I've been living too fast, I've been living too wrong. Cruel, cruel world, I'm gone.